เขาอาศัยว่ามันเล็กนะฮะนะฮะเล็ก <coughs> แปดนิ้วนะครับผม แปดนิ้วกว้างสี่นิ้วนะฮะชื่อเขา yama แปดดี เนี่ยหกร้อยนะเนี่ยห้าสิบนะครับผมครับท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้เอาบอร์ดไดนะฮะ yama แปดดี นะมารีวิวอีกครั้งครับผม เป็นบอร์ดไดร์บริดจ์นะที่มีขนาดเล็กนะฮะเหมาะกับ heatsink สี่จุดสอง นะสี่นิ้วนะเหมาะกับ heatsink สี่นิ้ว ยาวแปดนิ้วนะเนี่ยความนี้แปดนิ้วนะถ้าเราทำเป็นเป็นโมดูลกล่องก็เหมาะกับแปดนิ้วสิบนิ้วนะเนี่ยเล็กแต่ความกว้างก็ต้องใช้สี่นิ้วครับผมนะเรามาดูกันครับผมเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนานครับ yama แปดดี เป็นไดบริดโดย R กับ C ครับสลับกันนะครับผม สูงสุดน่าจะยี่สิบ ยี่สิบนะฮะ yama แปดดี ครับบิดน่าจะทางนี้ยี่สิบฝั่งนี้ยี่สิบนะฮะแต่เราคำกันก็คงจะเริ่มต้นตั้งแต่ฝั่งนี้แปดคู่ฝั่งนี้แปดคู่นะฮะหรือฝั่งนี้สิบคู่ฝั่งนี้สิบคู่หรือฝั่งนี้สิบสองคู่ฝั่งนี้สิบสองคู่นะฮะเป็นบอร์ดไดที่เล็กที่เราไม่ต้องการกล่องใหญ่นะฮะท่านผู้ชมนะถ้าเราใช้ฝั่งนี้แปดคู่ฝั่งนี้แปดคู่ก็นะใช้ heatsink สี่คูณแปดนะสี่คูณแปดนิ้วที่เป็นเป็นกล่องนะฮะประกบกันแล้วเป็นท่อนะฮะสามารถใช้กับกล่องตั้งแต่ สี่จุดสอง ลึก ยี่สิบ นะฮะได้ครับผม สี่จุดสอง ลึก ยี่สิบ นะฮะจะพอดีพอดีครับผมใช้หม้อแปลง สามสิบ แอมป์ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมรุ่นนี้นะเขาไม่ต้องการวัตต์สูงครับผม หกสิบ ศูนย์หกสิบ ก็พอครับผม แต่ต้องการแอมป์มากครับ สามสิบ แอมป์ สี่สิบ แอมป์ ห้าสิบ แอมป์ครับผม นะ วัตต์ไม่ต้องสูงครับ โวลต์ไม่ต้องศูนย์แต่ต้องการแอมป์ครับผม เนี่ย ผมลองแล้วฮะ ถ้าเราเอา หกสิบห้า ปุ๊บ ไฟมันสูงเนี่ยมันเกินครับผม อันนี้รับไฟแค่เก้าสิบห้านะฮะ สูงสุด เก้าสิบห้า ถ้าเราเอา หกสิบห้า ปุ๊บ ถ้าไฟขึ้นมันมันเป็น เก้าสิบหก เก้าสิบห้า เก้าสิบหก ครับผม ตัวนี้จะร้อนขาดครับผม เนี่ย พวกด้านหน้าเนี่ย ช่วงไดดิฟไดเนี่ยพวกนี้ครับ แต่แรงครับผม แรงนะ ความแรงนี่ ไม่น้อยหน้าบิดตัวใหญ่ๆครับผม เป็นแบบสายซุ่มสายหมกนะฮะที่เราแบบทำไมเล็กๆดังดีอะไรประมาณนี้ครับผม ต้องการแอมป์ครับผมนี่แอมป์แอมป์มากๆนะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบแอมป์นะฮะ โวลต์หกสิบ ศูนย์หกสิบนะครับ หกสิบ ศูนย์หกสิบนะฮะเวลาไฟขึ้นมันก็อยู่ประมาณ เก้าสิบนะสูงสุดนะฮะมันก็เผื่อไม่ให้มันร้อนด้วยนะครับผม เพราะไดบิดนะฮะมันจะร้อนนะครับผมส่วนมากนะฮะถึงเขานิยมช่วงนี้เป็น Class D bridge Class D full bridge นะฮะแต่มันถ้าเป็น bridge มันก็จะแพงครับผมสำหรับ Class D แต่นี่เป็น เอ บี bridge นะครับผมก็ต่อเหมือนกันครับผมนี่ไฟบวกนะฮะไฟบวกมันก็จะถึงกันหมดครับผมตั้งแต่ฝั่งนี้ฝั่งบวก ก็ลำโพงบวกเหมือนกันครับ นี่ไฟบวก ฝั่งนี้ไฟลบอ่า B บวก B ลบนะเนี่ยบวก B ลบเหมือนกันครับ แล้วก็ อี อี แล้วก็ อี อี แล้วก็ เอฟ ซี เค บวก คือขั้วลำโพงบวกนะนี่ลบ ไฟลบ B ลบ ไฟบวก B บวก อี อี เอฟ พี เค บวก ไปแท็บลำโพงแดงแล้วก็เข้าตรงป้องกันลำโพงนะฝั่งหนึ่งแล้วก็เข้าฟิวส์จากจากป้องกันลำโพงออกไปเข้าฟิวส์เข้าแท็บสีแดงนะฝั่งนี้ก็บวก ไฟบวก ไฟลบ B บวก B ลบ แล้วก็ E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  แล้วก็ ลบคือแท็บลำโพงดำแล้วก็เข้าป้องกันลำโพงอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็เข้าไปแท็บสีดำนะเป็นลบนะตรงนี้ไม่ต้องลงกาวนะฮะ จี เอ็น ดี เนี่ย จี เอ็น ดี เขาจะบอกอยู่ตรงกลางนี่นะผมนี่ กาวเนี่ย ตรงนี้ลงแท่นได้ลงแท่นเลยเข้าไป มี in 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 คือสัญญาณเสียงกับ จี เอ็น ดี นะ ตัวนี้ แล้วก็ ยังไงเราก็ต้องลงอยู่แล้วครับผมสำหรับหา input ด้านหลังมันก็ต้องไปลง ลงกล่องอยู่แล้ว ก็มาตรงนี้มันก็ถึงกันหมดแล้วนี่ นะ ก็ถึงกันหมดแล้ว มันก็ครบวงจรนะเพราะว่า คนลำโพงไม่ได้ลงกาวนะ เข้าแถบดำเลย ถ้าเป็น เอ บี ธรรมดาต้องลงตรงนี้ ขั้วลบลงกล่อง แล้วก็สามารถที่จะต่อเป็นขั้วลบเลยแต่ตัวนี้ไม่ต้องลงกล่อง เข้าป้องกันลำโพงหนึ่งตัว แล้วก็ สีดำ ฝั่งนี้ เข้าป้องกันลำโพง แล้วก็เข้าฟิวสีแดงนะไฟบวกเนี่ยก็ เป็นฝั่งบวกนะการต่อเหมือนกันครับผมกับบิดรุ่นใหญ่ๆนะท่านผู้ชม เนี่ยเขาอาศัยว่า มันเล็กนะฮะ นะฮะเล็ก <coughs> แปดนิ้วนะครับผม แปดนิ้วกว้างสี่นิ้วนะ ชื่อเขา yama แปด ดี เนี่ยหกร้อยนะเนี่ย ห้าสิบนะครับผม หกร้อยห้าสิบ แต่เราเปรียบเทียบกับ Full Bridge หรือไดบิดของค่าดีเนี่ยมันก็ สามพันห้าร้อย นะฮะ ต่อต่อบอร์ดไดนะสำหรับ Full Bridge นะฮะ ค่าดี Full Bridge คู่หนึ่ง เจ็ดพัน กว่านะครับผม คู่หนึ่ง เจ็ดพัน กว่า ถ้าเปรียบเทียบกับ เอา เจ็ดพัน กว่า ถ้าเราชอบ ไฟสูงๆนะก็ค่าดีครับผม เริ่มต้นแต่ ร้อยสามสิบนะรับสูงสุดร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบโวลต์นะ สำหรับพวก class D full bridge กับ class D bridge นะ แต่นี่มันเป็น เอ บี bridge เนี่ย yama แปด ดี นะผม ยังไม่ถึง full bridge ครับผม <laughs> รับไฟ หกสิบศูนย์หกสิบ ก็พอนะท่านผู้ชมนี่เอามานำเสนอครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่ เอ๊ะเล็กๆ full bridge แบบ เราไม่ต้องทำใหญ่ฮะเราไม่ เราไม่เน้นจนแบบ อลังการเกินไปครับสองดอกนะเนี่ย สองดอกกำลังดีครับผมสำหรับในการเล่น เราไม่ใช่จะแบบบ้าพลังข้างละสี่ดอก <laughs> ข้างละสี่ดอกมันก็ จะทำให้ โหลดสองโอห์มนะฮะโหลดสองโอห์มมันก็จะร้อนนะท่านผู้ชมไม่ว่าอะไรครับผมนอกจากคาดดีครับ คาดดียอมรับเลยว่า คาดดี คาดดีแน่นอนนะสำหรับคาดดีเนี่ยมันจะ ไม่ค่อย ร้อนนะ คาดดีครับ แต่พวก อันนี้ร้อนแน่นอนครับผม ถ้าเราโหลดหนักๆปุ๊บ ร้อนครับผม พวกบิตเนี่ย เอ บี บิตเนี่ย ต้องใช้พัดลม ใหญ่ๆนะถึงเห็นไหมฮะที่เขาขาย กันราคา สามหมื่น สองหมื่น สามหมื่น นะ มีแต่กล่องห้านิ้ว ห้าจุดสอง นิ้วเลยฮะท่านผู้ชม ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ สี่จุดสอง นิ้ว ถึง ห้าจุดสอง นิ้วนะ นะ เริ่มต้น ฮีทซิงก์ก็สี่นิ้วนะถึงห้านิ้วนะครับผม เพื่อให้ระบายความร้อน ฮีทซิงก์ระบายความร้อนได้ดีแล้วก็ใช้พัดลมตัวใหญ่นะ เนี่ย สำหรับตอนนี้ก็ เหมาะตั้งแต่สี่นิ้ว ท่านผู้ชม สี่นิ้ว ยาวแปดนิ้วนะ แต่ผมน่าจะคิดว่า น่าจะเหมาะสักสิบนะฝั่งนี้สิบฝั่งนี้สิบ หรือฝั่งนี้แปดฝั่งนี้แปดนะเริ่มต้นตั้งแต่แปดคู่ก็ ฝั่งนี้แปดฝั่งนี้แปดนะ ก็จะใช้กล่องสัก สี่จุดสอง ลึกยี่สิบนะฮะ หม้อแปลงสามสิบแอมป์ หรือสี่สิบแอมป์นะ หกสิบ ศูนย์ หกสิบนะกำลังดีครับผม กำลังดี เนี่ยมา รีวิวให้ท่านผู้ชมฮะ เผื่อมีท่านผู้ชมที่สนใจนะก็ต่อเหมือนกันนะครับผมเล็ก บวกไฟบวกที่เขาเขียนเนี่ย ชัดเจนครับผมไฟบวกนั่นแหละครับผม มันก็จะถึงกันหมดเลย ไฟบวก ไฟลบ B บวก B ลบ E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  ก็ เหมือนกันครับผม แต่ไม่ได้แค่ไม่ได้ลงกาวกล่องนะไม่ได้ลงแค่ จี เอ็น ดี เนี่ยทั่วลำโพงนะฮะแต่ จี เอ็น ดี ลงตรงนี้ จาก อ่า input ด้านหลังมัน input ด้านหลัง เราใช้ไฟมันก็ต้องลงกล่อง ลงเข้ากับ อ่า คาพาฮะ rectifier ไฟมันก็ต้องลง ลงกล่องหลักอยู่แล้วนะ ตัวนี้ จาก Input ด้านหลังนะ Input ด้านหลังมันต้องใช้ไฟนะบางบางอัน ถ้าเราไม่ใช้ไฟก็ต้องลงกล่อง นะ ถ้าเราวัดกี้ กี้ด้านล่างนี้ก็ได้นะท่านผู้ชม จี เอ็น ดี แบบสวย นะ เหมือนกันกับ ตัวยาวที่ผมเคยทำมานะเหมือนกับ สี่พันหกร้อยเทอร์โบนะ อันนั้นมันมันเป็น ไอ ซี ซัลเฟตโดย ไอ ซี นะอันนี้ ซัลเฟตโดย R กับ C นะมันต่างกันคือ R กับ C แต่ต้องทำระวังนะผมต้อง เช็คแล้วมันไม่เสียแล้วก็ต่อให้มันชัดเจนนะ ต่อให้ครบเลยนะ ไม่งั้นปุ๊บ มันจะมีปัญหานะพวกเนี้ยนี่ พวกบิดเนี่ย มันจะเอาใจยากหน่อยนึงเหมือนกันนะผมนะ ไฟเกินก็พังครับผมต่อผิดก็ พังเหมือนกันครับผมเนี่ย ต่อผิดก็พังเหมือนกันครับผม ฝั่งนี้ แปดคู่ฝั่งนี้แปดคู่ใส่จริงท่อ สี่ คูณแปดนะผม ก็จะโอเคเหมือนกันครับเสียงดีครับผมเห็น ที่เขาทำหลายๆเจ้านะสายหมกสายซุ่ม ทำนะ ฝั่งละสองแล้วก็ตัวนี้สองดอกสิบแปดนิ้วสองดอกแปดนิ้วสองดอกนะ เดี๋ยวผมก็จะประกอบให้ชมเหมือนกันครับผมรอ แป๊บหนึ่งครับผมช่วงนี้ผมไม่สบายก็จะไปผ่าตัดอยู่แหละ yama eight D ครับ แต่เขาก็เริ่มจะฮิตกันคือคาดดีนั่นแหละครับผมถ้าเรามี sub ก็ คาดดี full bridge นะ คาดดี full bridge ใน full bridge พวกนี้มัน ยี่สิบเอ็ดนิ้วสามดอกได้นะ แต่สิบแปดนิ้วสี่ดอกสบายๆใช้ switching ที่ผมนั่นแหละฮะที่ผมเคยทำให้ชมแล้วฮะ สามพันแปดรุ่นสามพันแปดนั่นนะฮะ ใช้กับ full bridge แน่นอนครับผมแต่นี้ น่าใช้สักใช้สักหกสิบศูนย์หกสิบก็พอครับผม rectify แล้วก็ประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบถึงเก้าสิบถ้าไฟขึ้นก็น่าจะเก้าสิบ เพื่อไม่ให้มันเกินนะไฟเกินปุ๊บ เราหกสิบห้ามาปุ๊บมันร้อนมากไฟเกินขึ้นหกสิบหก หกสิบเจ็ดจบ เอ่อเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ขาดครับพัง ผมเคยแล้ว <coughs> พังครับผม ไฟมันเกินครับผมมันขึ้นเกิน บางครั้งมา บางที่เราไปเปิดบางที่ไฟแรงครับผมนะต้องคิดว่ามันไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมสำหรับแต่ละที่ครับแต่ละหมู่บ้านนะแต่ละจังหวัดหรือแต่ละอำเภอครับผมนะไฟมันจะขึ้นกันร้อยร้อยยี่สิบมันขึ้นร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบนะสองร้อยสามสิบสองร้อยยี่สิบห้าสองร้อยสามสิบเนี่ยขึ้นขึ้นปุ๊บหม้อแปลงเราก็ขึ้นตามครับผมไอ้ตัวนี้ที่พังๆนะคิดง่ายๆเลยครับผมนี่ทำไมเราพังๆอะไรพังๆนะไอ้พวกนี้พังเนี่ยทรานซิสเตอร์ไม่พังแต่ตัวนี้พังแทนนั่นแหละฮะทรานซิสเตอร์ไม่พังทรานซิสเตอร์ไม่ขาดแต่พวกนี้ชุด diff พวกไดชุดไดเนี่ยชุด diff ชุดไดพวกนี้พังคือไฟมันเกินครับผมนะคือไฟมันเกินแล้วก็พวกนี้พังชุดไดชุด diff เนี่ยไปพังนะคลิปนี้ก็เอาไม่ชมนะครับผมรีวิว yama eight D ครับผม ยี่สิบ ยี่สิบ สูงสุดนะเราเต็มที่แล้วก็น่าจะฝั่งแปดฝั่งนี้แปดหรือสิบฝั่งนี้สิบหรือสิบสองฝั่งนี้สิบสองนะนะผมถ้าเราไม่ให้อ่าเพียงกระตังหักก็แปดคู่แปดคู่ครับทรานซิสเตอร์ครับผมแปดคู่แปดคู่ก็น่าจะขับได้สองดอกถึงสามดอกนั่นแหละครับผมก็ขึ้นอยู่กับแฮมแฮมของหม้อแปลงนะฮะรุ่นนี้ชอบแอมมากๆครับผมสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแอมหกสิบแอมนะพวกบิดเนี่ย เอ บี บิดเนี่ยเขาไม่ชอบไฟสูงครับผมถ้าไฟสูงปุ๊บมันร้อนนะฮะช่วงนี้มันจะจะร้อนปุ๊บพัดลมต้องดีนะชุดพวกเนี่ยพวกนี้ร้อนจริงๆครับผมเหมือนกับบิดที่ผมทำให้ชมนั่นแหละฮะพอเราโหลดสองดอกนี้ไม่เป็นไรครับผมถ้าลงสามดอกปุ๊บเริ่มแล้วหัดตุ้มตุ้มตุ้มดังดีครับผมแต่มันร้อนถ้าพัดลมเราไม่ดีจริงๆครับผมร้อนพัดลมเราไม่ดีจริงๆเนี่ยพวกนี้จะไปก่อนนะเนี่ยพวกชุดไดพวกดิฟไดดื้ออะไรพวกนี้คลิปนี้ก็เอามารีวิวครับผมแค่นี้ก่อนนะครับผมมันเพื่อไม่ให้ความยาวนานครับผม yama eight D ไดบริดนะ yama eight D ครับผมขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบคุณครับ